เรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูมุกในรายวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะในการเรียนออนไลน์ของเรา และน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายเนาะที่เราจะได้มาเรียนกันในรูปแบบออนไลน์นะคะ เพราะว่าในอาทิตย์หน้าเราก็จะเปิดเรียนตามปกติกันแล้วนะ ซึ่งในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้จบในบทที่หนึ่งกันไปแล้วนะคะ ก็คือแหล่งน้ำเพื่อชีวิตใช่ไหมคะอ่าในวันนี้นะคะ เราจะขึ้นกันในบทที่สองก็คือปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศนั่นเองนะคะ โดยวันนี้เราจะเรียนกันอยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเมฆหมอก แล้วก็ฝนนะคะ การเกิดเมฆ การเกิดหมอก และการเกิดฝนมีความแตกต่างกันอย่างไรกันนะพร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
ส่วนชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ก็ต้องรับฟังสภาพอากาศก่อนเริ่มทำการเกษตร หรือแม้แต่คุณแม่ของน้องๆ ก็ติดตามสภาพอากาศก่อนที่จะซักเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มด้วยนะคะ น้องๆคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศนั้น เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ดังนั้นเราจึงควรศึกษาข้อมูลของเรื่องราวเหล่านี้ ไว้เพื่อการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ และหัวข้อแรกที่เราจะทำการศึกษากัน ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนค่ะ ซึ่งในคาบนี้ เจมก็รับอาสาพาพวกเราไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยานะคะน้องๆ รับรองเลยว่า พี่นักอุตุนิยมวิทยาจะต้องมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนมาฝากเราเพียบเลยล่ะค่ะ อย่ามัวรอช้าอยู่เลยนะคะ เรารีบไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ อ้าวเจมมาแล้วเหรอ กว่าจะมาได้นะเรา นัดพี่ไว้สิบโมง นี่ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วเพิ่งจะมา โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ก็วันนี้ฝนมันตกแรงมากเลยนี่ครับ ผมเลยต้องแวะหลบฝนกลางทาง เอาละเอาละพี่เข้าใจ ว่าแต่ผมสงสัยจังเลยครับพี่ ว่าเจ้าฝนเนี่ยมันตกลงมาจากฟ้าได้ยังไงกัน งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เจมส์ฟังเองว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อืม แต่พี่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องฝนเนี่ย เรามาเริ่มกันจากการเกิดเมฆดีกว่านะ เจมส์รู้หรือเปล่าว่าเมฆเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่รู้สิครับ เมฆก็เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศนะเจมส์ โดยเมื่อไอน้ำได้รับความร้อนก็จะลอยตัวสูงขึ้น และเมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นของอากาศที่อยู่เบื้องบนก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ รวมกันอยู่เป็นกลุ่มบนท้องฟ้าน่ะ ก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรได้ อืม ขอผมคิดหน่อยนะครับ
น้องๆช่วยเจมคิดทีสิคะ ว่าเมื่อเมฆรวมตัวกันมากๆเข้าแล้วจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดขึ้นระหว่างหมอกลงกับฝนตก คลิกเลือกคำตอบที่น้องๆคิดว่าถูกต้องได้เลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ผมว่าทำให้เกิดฝนตกครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์เพราะว่าฝนนั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำน่ะ และเมื่อหยดน้ำนี้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถลอยอยู่บนก้อนเมฆได้อีกต่อไปก็จะตกลงสู่พื้นดินกลายเป็นฝนไงล่ะ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าเมฆกับฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอ๊แล้วหมอกล่ะครับพี่การเกิดหมอกเนี่ยเหมือนกับการเกิดเมฆแล้วก็ฝนหรือเปล่าครับ การเกิดหมอกจะคล้ายกับการเกิดเมฆนะเจมส์เพราะว่าหมอกนั้นเนี่ยเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำจนกลายเป็นละอองน้ำเหมือนกันหมอกจะต่างกับเมฆก็ตรงที่หมอกจะเป็นละอองน้ำที่กระจายอยู่ในระดับใกล้พื้นผิวฟังคำอธิบายของพี่มาก็เยอะแล้วเจมส์อยากจะเห็นการเกิดเมฆหมอกแล้วก็ฝนด้วยตาตัวเองดูบ้างไหมล่ะ อยากเห็นแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะเจมส์อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองก็คือ บีเกอร์ใส่น้ำ น้ำแข็ง จาน แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์ อุปกรณ์แค่สี่ชิ้นนี้เองเหรอครับที่เราจะนำมาสร้างทั้งเมฆหมอกแล้วก็ฝน พูดแบบนี้แสดงว่าเจมส์ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าอุปกรณ์พวกนี้จะสร้างเมฆหมอกและฝนได้จริงๆ ก็ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ครับพี่ใจเชื่ออะไรง่ายๆโดยที่ยังไม่พิสูจน์ได้ยังไง <laughs> จริงด้วยสินะถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปเริ่มลงมือทำการทดลองเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็ต้องนำบีเกอร์ที่มีน้ำไปตั้งไฟก่อน ต้องรอจนกว่าน้ำจะเดือดเลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องหรอกเจมส์แค่พอให้มีไอน้ำเกิดขึ้นก็ใช้ได้แล้วล่ะ ผมว่าผมเห็นไอน้ำแล้วล่ะครับพี่ แล้วทีนี้ต้องทำอะไรต่อหรอครับ พอเกิดไอน้ำแล้วเราก็จะนำจานที่มีน้ำแข็งวางอยู่ด้านบนมาปิดบนบีเกอร์เอาละ คราวนี้เจมส์ลองบอกพี่ซิว่าเจมส์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตอนแรกพอเรานำบีเกอร์ไปตั้งไฟก็จะเกิดไอน้ำขึ้น จากนั้นพอเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาวางบนบีเกอร์ก็จะทำให้เกิดหยดน้ำขึ้นใช่ไหมครับ เก่งมากเลยเจมส์เมื่อเราให้ความร้อนกับน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ และเมื่อเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาปิดบนบีเกอร์ แล้วไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นจากน้ำแข็ง ก็จะทำให้เกิดการควบแน่น จนกลายเป็นหยดน้ำนั่นเอง อย่างนี้ก็เปรียบเทียบได้กับการเกิดเมฆ หมอก และฝนในธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับว่า เมฆ หมอก และฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ด้วยความยินดีเลยเจมส์ถ้าคราวหน้ายังสงสัยอะไรอีกก็มาถามพี่ได้เลยนะ
เมื่อน้ำได้รับความร้อนจะระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้นไปจนกระทบกับอากาศที่เย็นกว่า ก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ ละอองน้ำนี้หากลอยอยู่เหนือพื้นดินจะเรียกว่าหมอก แต่หากอยู่ในที่สูงจะเรียกว่าเมฆ และหากเมฆอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม ก็จะตกลงมาเป็นฝนค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าเมฆ หมอก และฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร น้องๆอย่าลืมติดตามดูนะคะ ว่าคราวหน้าเจมส์จะพาพวกเราไปเรียนรู้อะไร เกี่ยวกับลมฟ้าอากาศอีกบ้าง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ